ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่แล้วเด้อ ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วจ้า ป๊าด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเจอกับสาวบีอีกแล้วนะจ๊ะ ในบรรยากาศ วันนี้หิมะตกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ใช่วันนี้หรอก ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อากาศช่วงนี้ก็ติดลบประมาณ 2 หรือ 3 เนาะค่ะ ก็มีหิมะตกแบบนี้ไม่แรงมากนะคะ ก็ยังบ่ได้ปิดใบไม้ปิดดินเนาะค่ะ ถ้าแรงกว่านี้คือขาวโพลนอีกเหมือนเช่นเคยค่ะ อาทิตย์นี้ก็จะตกทั้งอาทิตย์เพิ่นว่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หนาวหนาว <laughs> หนาวเฮากะเข้าป่าผ่าดงคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง แนวมักค่ะ เจอแล้ว ต้นแรกแหกหมานค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เหมือนเห็ดปีที่แล้วอะ มันไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เอานะคะ เพราะว่าต้นแรกแหกหมานค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย เนี่ย แห้งหมดแล้วค่ะ นี่ก็อีกด้วย เจออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ แข็งเลยค่ะวันนี้ <laughs> หิมะเกาะเด้สะ หนาวจัดตอนคืนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ว้าย ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยล่ะค่ะ นี่ อู้ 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 ขอโทษขออภัย ป๊าด งามงามค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชะเลิง เห็ดหูหนูแช่แข็งค่ะ ตู้เย็นธรรมชาติเราก็มาค่ะวันนี้ <laughs> โอ้ อันนี้เอาไม่ได้ค่ะ มันดอกน้อยแล้วมันแข็งติดเลย เนี่ย ดอกใหญ่ๆ อันนี้ดีกว่าค่ะ เนี่ย งามงามค่ะ เนี่ย สวยมาก ดูต้นนี้เขากำลังจะออกเยอะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดู นี่คือเห็ดหูหนูทั้งนั้นค่ะ หูหนูออก กำลังออกค่ะ แข็งเป๊กเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย ก็เอาได้อยู่เป็นบางดอก ถ้าดอกเล็กนี่คือบิออกบ่ได้เลยค่ะ แข็งค่ะ <laughs> นี่ ได้เท่านี้แหละ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาวันไหนที่หิมะละลาย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเอาจ้ะ ต้นนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด ดู ตู้เย็นของเรา ตู้เย็นธรรมชาติค่ะ หิมะเกาะเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย ดอกสวยๆ งามๆ เลยจ้ะ เขาก็จะแข็งเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ เหมือนเคลือบช็อกโกแลตไว้เลยค่ะ <laughs> ก็เอาได้อยู่เนี่ย เพราะว่าดอกใหญ่ ถ้าดอกน้อยนี่ ก็สิได้แค่ครึ่งดอกค่ะ เพราะว่ามันแข็ง เขาต้องบีเอา เนี่ย ดูต้นนี้กำลังออกงามเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด เนี่ย กำลังออกเยอะๆ สวยๆ เลยค่ะ ว้า ลงไปฮอดยอดพุ้นค่ะพุ้น ป๊าด สิอ่อนคักค่ะ เฮ้ย หิมะมาตกใส่เพิ่นก่อนค่ะ แต่เราก็เก็บเอาดอกเท่าที่เราเก็บได้ค่ะ นี่ ก็ได้อยู่นะ นี่ นี่ งามคือเก่า กรอบเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เสียงเก็บกั้วๆ เลย <laughs> ง่ายออกมาจากน้ำแข็งค่ะ ตรงนี้มีไหม มีอยู่ อึ๊บ นี่ อ้าย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ว้าว เจออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สีเหมือนใบไม้เลยเห็นไหม ต้องเพ่งเล็งดูดีๆ ค่ะ ไม่งั้นไม่เห็นเห็ดค่ะ มันอยู่ในขอนไม้ ติดดินเนาะ ไม่ได้อยู่ในต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นงาต้นบีชแหละค่ะ งาต้นบีชที่ต้นเห็ดนางรมออกค่ะ เขาร่วงลงมาก็เกิดเห็ดให้เราเก็บด้วยค่ะ กินได้เหมือนกัน เห็ดหูหนู คือบ้านเฮานี่แหละค่ะ ก็มีพี่ป้าน้าอาเม้นมาเนาะว่า อันมันแซ่บคือเห็ดบ้านเฮาบ่ รสชาติมันคือเห็ดบ้านเฮาบ่ แซ่บค่ะ คือกันหั้นแหละกับเห็ดหูหนูบ้านเฮาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นแหละ นี่ ดอกก็ใหญ่แบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ดีบ่ดีแซ่บกว่า มันเป็นเห็ดป่าพุ้นแหละค่ะ ส่วนมากบ้านเราไม่ค่อยมีเห็ดหูหนูที่เกิดธรรมชาติเนาะ ถ้าเราปลูกได้ ส่วนมากก็สิปลูกก็สิเพาะเนาะค่ะ แต่อันนี้เป็นเห็ดธรรมชาติที่เขาเกิดเองค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็อร่อยค่ะ เว้าเรื่องแซ่บแซ่บ แกงใส่หน่อไม้บ่ ยำบ่ กรอบกรุบๆ ค่ะ ดอกเล็กเราก็ปล่อยให้เขาเกิดค่ะ เราก็จะไม่เอาไปหมดทุกดอกหรอกค่ะ เขาก็จะเกิดอีกเยอะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เขาก็จะเกิดอยู่ตามขอนตามกิ่งไม้นั่นนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ย แต่อันนี้แข็งมากเลยค่ะ เอาได้บ่ล่ะ บีเอานี่ล่ะ <laughs> ดอกน้อยก็ได้ง้อค่ะมื้อนี้ มันบ่ค่อยมี เขาเรียกว่าอะไร เขาหิมะก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดนี้ เบิ่งคือดอกน้อยเด้อค่ะ พอเวลาเฮาไปละลายน้ำออกแล้ว เพิ่นก็ดอกใหญ่ค่ะ นี่เห็นไหม โอ้ งะหักเอาโลดค่ะ นี่ หิมะเพิ่งตกเมื่อคืนค่ะ ถ้าตกนานกว่านี้ก็เก็บไม่ได้หรอกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ อันนี้เขายังไม่ถือว่าแข็งมาก ก็ยังมีนุ่มๆ อยู่ อันนี้ไม่เอาหรอก เปื่อยมากแล้ว นี่ก็เป็นพิบัติจากลมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้นไม้ล้มทับทางเลยค่ะ นี่แหละ ลมฝนอย่าเข้าป่าผ่าดงค่ะ ต้นไม้โค่นได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ต้นใหญ่ๆ นี่ ยังโค่นมาขนาดนี้ นับภาษาอะไรจะต้นเล็กค่ะ เห็ดหูหนูของเรา ก็ยังมีอยู่จ้ะ เก็บเลย <laughs> นี่ นี่ ป๊าด ต้นนี้แรงหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เก็บไปด้วยกันเลยค่ะ ถ้าไม่มีหิมะนี่คือสิดำปืดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยว ว้าว เยอะด้วยค่ะ เนี่ย เห็นไหม เขายังไม่ถือว่าแข็งมากค่ะ เพราะว่าหิมะเพิ่งตกวันแรกค่ะ ตกเมื่อคืนไป 2-3 ชั่วโมง ถ้าตกอีกวันนี้ก็แข็งเลย เก็บไม่ได้เลยค่ะ ว้าว เป็นกำลังเคิ่งแข็งเคิ่งนิ่มจ้ะ โอ้โห เก็บน้ำแข็ง <laughs> เก็บเห็ดท่ามกลางหิมะค่ะ นี่ กรอบๆ เลยค่ะ ได้เยอะแล้ว แข็งเหมือนเดิมเหมือนเก่า ว้าว อันนี้แข็งแรงมากเลยค่ะ เอาไม่ออก <laughs> ได้ดอกเดียวค่ะ ตรงนี้คือเห็ดนางรมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็ดนางรมสูงขึ้นไปตรงนู้น บีคิดว่าเขาออกเยอะอยู่นะ แต่เหมือนมีคนมาเก็บแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นเอาไม้มาสอยเอาจั่งซี้นะ เห็นเป็นรอยว่ามีดปาดเลยแหละค่ะ <laughs> บอกแล้วว่ามีคนกินด้วยนะที่นี่อะ ฝรั่งเพิ่นก็กินเป็นบางคนค่ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นเป็นรอยมีดปาดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ออกเยอะอยู่นะเนี่ย แบบนี้แหละค่ะ เห็ดธรรมชาติค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นออกนำต้นไม้ต้นบีชแบบนี้แหละค่ะ หนาว ก็ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งๆ กันไปกินค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สิกินผู้เดียวก็บ่แม่นค่ะ มันเป็นของธรรมชาติค่ะ อย่าว่ากันเลย ใครเห็นใครก็กินค่ะ เนี่ย อู้ย จะออกเต็มเลยล่ะค่ะเนี่ย ปีที่แล้วต้นตรงนี้เขาก็ออกค่ะ นี่ ตรงขาวๆ เนี่ย ปีที่แล้วเขาออกด้วยค่ะ เนี่ย โอ้ย หนาวเย็น ถึงขอนเราแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอนเห็ดที่บีถ่ายดูแล้วค่ะ อ๋อ มีคนมาปาดเอาอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย มีคนมาปาดเอาอยู่ค่ะ แสดงว่าเพิ่นมาเอาต้นที่บีถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละค่ะ แล้วก็เพิ่นมาเห็นต้นนี้เพิ่นก็เอาไปนำเนาะ ไม่ว่ากันค่ะ ของป่าใครเห็นก่อนก็กินก่อนตามนั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ย รอยปาดเห็นไหม นี่ค่ะ งามๆ จ้ะ ป๊าดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่แล้วเด้อ ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วจ้า ป๊าด เก็บได้แล้วนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดู เหง้าหนึ่ง เหง้าหนึ่ง โตขึ้นมากแล้วค่ะ ป๊าด เหง้าเดียวกินเต็มหม้อเลยนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาละ สะออนคักค่ะ ดู ดู ความใหญ่ค่ะ ป๊าด เหง้าหนึ่ง เหง้าหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาอีกค่ะ เดี๋ยวให้เขาออกหลายๆ ก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ปล่อยไว้นี่ล่ะค่ะ ปล่อยไว้จักหน่อยเขาสิมาตัดเอาไปกิน เพิ่นสิบ่ได้กินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ป๊าด ข่อยสะออนค่ะ งามคักงามแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่แหละเห็ดนางรมสีเทาค่ะ เคลือบด้วยน้ำแข็ง แข็ง แข็งเลย ถ้าเอาก็เอาเป็นเหง้าไปเลยเนี่ยนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ป๊าด งามงามค่ะ นี่ ทำไมมีคนเอาไปกินบัดนี้ เพิ่นมาหาเห็ดน่ะ เพิ่นเห็นอยู่แล้วล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ข้างถนนโพด เพิ่นบ่เอาเนาะ <laughs> เนี่ย ถ้าอยู่ในป่า โอ้ เสร็จโจรแต่โดนแล้วนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ งามงามค่ะ ข่อยสะออนล่ะค่ะ คักหลายค่ะ นี่เหง้านี่กำลังเกิดค่ะ เห็ดเขาโตไวอยู่แล้ว 2-3 วันเขาก็โตขึ้นแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดนางรมเขาก็มีแฝดไหม มีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าขาเขาก็จะออกเหลืองๆ เนาะ ถ้าเป็นแฝดค่ะ อันนี้ขาเขาก็จะหอมขาวนวลค่ะ อันแหละมันสิเป็นคนละอย่างอยู่ดอก ถ้าเป็นแฝดเขาก็จะมีเป็นแบบออกเหลืองๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใต้ดอกเขาจั่งซี้เนาะค่ะ อันแหละ เนี่ย งามงามค่ะ ป๊าด กำลังเป็นช่อเป็นช่อออก ถ้าเกิดว่าอากาศไม่หนาวหรือว่าหิมะไม่ตก เขาก็จะโตเร็วกว่านี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ งามงาม ข่อยเอามาฝากอีกแล้วจ้ะ